สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ผมว่าอ่านแล้ววางไม่ลงจริง ๆ ครับ เป็นบันทึกประสบการณ์ของนักศึกษาสาวกลุ่มหนึ่งเลย
แค่ฟังเกริ่นก็น่าสนใจแล้วนะคะ
เรื่องนี้ชื่อสั้นๆ แต่ผมว่ามันทรงพลังมาก ชื่อเรื่องว่าทางผีผ่าน
โอ้โห แค่ชื่อเรื่องก็รู้สึกได้เลยนะคะ มันให้ความรู้สึกถึงอาณาเขตบางอย่างที่ไม่ใช่ของคน เป็นเส้นทางที่เราแบบว่าไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลย
ใช่เลยครับ เรื่องมันเริ่มง่ายมากเลยนะ คือมีนักศึกษาหญิง4คนต้องขับรถไปวัดป่าตอนกลางคืน
ไปทำอะไรกันเหรอคะ ดึกดึกดื่นดื่น
ไปถ่ายวิดีโอทำรายงานส่งอาจารย์ครับ ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแต่การเดินทางที่มันควรจะธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลับกลายเป็นประสบการณ์ที่เดิมพันด้วยชีวิตเลย
อืม
สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือเราจะไม่ใช่แค่มาเล่าเรื่องซ้ำนะครับ แต่เราจะมาเจาะลึกลงไปในโครงสร้างของมันเลย ว่าเรื่องนี้เขาใช้องค์ประกอบอะไรบ้าง ที่ค่อยๆ บีบความรู้สึกเรา สร้างบรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะเรื่องนี้ใช้ฉากกับสถานการณ์ที่เป็นเหมือนแม่แบบของเรื่องเล่าแนวนี้ของไทยเลยนะ ทั้งวัดป่าที่อยู่ไกล
ใช่ครับ การเดินทางตอนกลางคืน
ๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ การแวะถามทางกับคนแปลกหน้า
ครบสูตรเลย
ใช่ค่ะ องค์ประกอบพวกนี้มันเหมือนเป็นรหัสที่บอกเราไกลๆว่า เอาแหละ ความไม่ปกติกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยดีกว่า จุดที่ทุกอย่างมันเริ่มผิดเพี้ยนไปทีละนิด ตอนที่พวกเธอจอดรถถามทางนี่แหละครับ
ค่ะ
ในเรื่องเล่าว่าวรีหนึ่งในกลุ่มนักศึกษา เขาเห็นร้านค้าเก่าๆข้างทาง มีคุณลุงคนหนึ่งยืนอยู่ ก็เลยบอกให้เพื่อนจอดรถถามทาง
อืม
แต่พอถามทางไปวัดป่าเท่านั้นแหละ ปฏิกิริยาของคุณลุงคนนั้นกลับแปลกมากเลยครับ เขาทำหน้าตกใจและถามย้ำกลับมาว่า จะไปวัดกันจริง ๆ เหรอ
การถามย้ำแบบนั้น มันไม่ใช่แค่การทวนคำถามแล้วนะคะ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนครั้งแรกเลย เป็นนัยยะว่าแน่ใจแล้วเหรอที่จะไปที่นั่นเวลานี้
เหมือนพยายามจะให้ฉุกคิดอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ
และคำเตือนที่ตามมานี้แหละครับ ที่ผมว่ามันพิลึกมาก คุณลุงคนนั้นบอกทางว่า ให้ขับตรงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจอแยกให้เลี้ยวขวา
ประโยคนี้มันดูขัดแย้งกันเองนะคะ
ใช่ครับ ตอนแรกที่อ่านผมยังคิดเลยว่า เอ๊ะ คุณลุงแกสับสนหรือเปล่า บอกให้ตรงไปแต่ก็ให้เลี้ยว แถมยังกำชับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก มันเหมือนเป็นคำสั่งที่จงใจสร้างความสับสนเลย คุณมองว่ามันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ
คุณมองได้เฉียบมากเลยค่ะ นี่ไม่ใช่ความสับสนแน่นอน ในศาสตร์ของการเล่าเรื่องนะคะ ตัวละครคุณลุงคนนี้มีบทบาทชัดเจนมาก เราเรียกตัวละครประเภทนี้ว่า ผู้ส่งสารหรือผู้เฝ้าประตู ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า harbinger หรือ gatekeeper
อ๋อ เหมือนเป็นคนคุมด่านที่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรรออยู่ แต่บอกตรงๆไม่ได้
ถูกต้องค่ะ และความแยบยลของคำเตือนนี้คือ การสั่งให้เลี้ยวขวา ซึ่งเป็นคำสั่งที่ดูไม่มีเหตุผลรองรับเลย มันสร้างภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับตัวละครทันทีเลยนะ เป็นการต่อสู้กันระหว่างตรรกะ
ก็คือป้ายบอกทาง
ใช่ค่ะ กับคำเตือนเหนือธรรมชาติ จากคนแปลกหน้า นี่คือจุดเริ่มต้นของการบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของโลกความจริงในเรื่องนี้เลยค่ะทำให้ทั้งตัวละครแล้วก็คนฟัง เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าควรจะเชื่ออะไรดี
พอความเชื่อถือในโลกจริงมันเริ่มสั่นคลอนแบบนี้ การตัดสินใจของพวกเธอก็น่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ โดยเฉพาะตอนที่ไปถึงสี่แยกจริง ๆ แล้วก็แน่นอนว่ามีป้ายบอกทางไปวัดป่า
แต่
แต่ป้ายนั้นชี้ไปทางซ้ายครับ
ตรงกันข้ามกับคำเตือนของคุณลุงอย่างสิ้นเชิง
ใช่เลยครับ ในบันทึกเขียนไว้ว่า สาวๆ ก็ลืมคำที่ลุงบอกว่าให้เลี้ยวขวา ก็เลี้ยวไปทางซ้าย ซึ่งเอาตามตรงเลยนะ เป็นผมผมก็เลี้ยวซ้าย
ใช่ค่ะ ใครๆก็คงทำแบบนั้น
ใครจะไปเชื่อคำพูดแปลกๆ ของคนที่ไม่รู้จักมากกว่าป้ายบอกทางที่เป็นทางการแล้วครับ จริงไหม
และนั่นคือกับดักที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเรื่องเล่าแนวนี้เลยค่ะ การเลี้ยวผิดหรือการเลือกเส้นทางที่ผิด มันเป็นกลวิธีที่ทรงพลังมาก ในเชิงสัญลักษณ์แล้ว มันคือการที่ตัวละครได้ก้าวขาออกจากโลกปกติที่พวกเขารู้จัก ไปสู่ดินแดนลี้ลับโดยไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ
สุดในตอนนั้น กลับกลายเป็นประตูที่นำพวกเขาไปสู่ความหลอนที่แท้จริง
แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ทันทีที่เลี้ยวซ้ายเข้าไป ในเรื่องบรรยายสั้นๆ แต่เห็นภาพชัดมากว่า ตลอดทางก็เป็นป่ารกทึบ
แค่นั้นเลยเหรอคะ
แค่นี้เลยครับ แต่มันบอกทุกอย่างได้เลยว่า พวกเขาหลุดเข้ามาในที่ที่ไม่ควรอยู่แล้ว
จากถนนปกติ กลายเป็นป่ารกทึ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สะท้อนถึงการเข้าสู่มิติที่อันตรายและคาดเดาไม่ได้เลยนะคะ
และในป่ารกทึบนั้นเองครับ ที่พวกเขาได้เจอกับผู้มาเยือนคนแรก วารีที่นั่งเบาะหน้า มองไปข้างหน้าไกลๆ ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดดำล้วนเดินอยู่ข้างทาง
อืม
ตอนแรกเธอก็คิดในแง่ดีนะ ว่าจะให้เพื่อนจอดถามทางอีกที เพราะขับมานานมากแล้วยังไม่ถึงวัดสักที
แต่เธอก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น
ใช่ครับ เธอเปลี่ยนใจ เพราะคิดว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะกำลังเดินไปงานศพที่วัดก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็แปลว่าใกล้จะถึงแล้ว ก็เลยบอกให้เพื่อนขับเลยไป
ค่ะ
จุดนี้แหละครับที่เรื่องมันเปลี่ยนเกียร์เลย จากแค่บรรยากาศวังเวง กลายเป็นความน่ากลัวแบบเต็มตัว
เกิดอะไรขึ้นคะ
ทันทีที่รถขับผ่านผู้หญิงคนนั้นไป เพื่อนสองคนที่นั่งเบาะหลังก็กรีดร้องออกมาพร้อมกันเสียงดังลั่นรถเลย
โอ้โห เป็นการสร้างความสะพรึงที่ฉลาดมากค่ะ เพราะความกลัวในฉากนี้ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ตัวละครหลักคือวารีเห็นโดยตรง แต่เกิดจากปฏิกิริยาของคนอื่น มันทำให้ความกลัวขยายขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย
ใช่ครับ วารีก็ตกใจสิ หันไปดูเพื่อนข้างหลังก็เห็นว่าทั้งสองคนก้มหน้ากอดกันตัวสั่น เธอเองก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว
อืม
และจังหวะนั้นเองที่ความน่ากลัวมันทวีคูณขึ้นไปอีกระดับ เธอลองหันกลับไปมองข้างทางอีกครั้ง
ค่ะ
แล้วก็เห็น ผู้หญิงชุดดำคนเดิม ยืนนิ่งอยู่ข้างทาง และที่สำคัญคือมองจ้องมาที่วารีตลอดเวลา
โห นี่เป็นวิธีการสร้างความกลัวที่เรียกว่าการคุกคามทางสายตาหรือ visual threats ที่ได้ผลมาก ๆ เลยนะคะ มันไม่ใช่การทำให้ตกใจแบบ jump scare ที่โผล่มาแวบเดียวแล้วหายไป
แต่มันยังอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ มันคือความผิดปกติที่ค้างคาอยู่ตรงนั้น ผู้หญิงที่รถเพิ่งขับเลยไป กลับมาปรากฏตัวข้างทางในตำแหน่งเดิมได้ยังไง แล้วการที่เธอยืนนิ่ง ๆ จ้องมองมามันสร้างความรู้สึกเหมือนถูกล่า เป็นการคุกคามทางจิตใจที่น่ากลัวกว่ามาก
มันน่ากลัวตรงที่มันเป็นไปไม่ได้ในทางฟิสิกส์เลย รถวิ่งไปข้างหน้า แต่คนกลับไปอยู่ที่เดิมได้ยังไง มันทำลายกฎทุกอย่างที่เรารู้จักเลยครับ
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างที่คุณพูดถึงเมื่อกี้คือการที่เรื่องจงใจซ่อนข้อมูลบางอย่างเอาไว้
ใช่ครับ เราเห็นในมุมของวารีว่าเจอผู้หญิงยืนจ้อง แต่เรายังไม่รู้เลยว่าเพื่อนข้างหลังกรีดร้องเพราะอะไร มันสร้างความอึดอัดค้างคาใจให้เรามาก
ถูกต้องค่ะ เรื่องเล่าที่ดีมักจะให้ข้อมูลเราแบบไม่ครบในตอนแรก มันทำให้เราต้องคาดเดาไปต่างๆ นานา ซึ่งจินตนาการของเราเองนี่แหละที่มักจะน่ากลัวกว่าสิ่งที่เฉลยออกมาซะอีก
ในขณะที่คนขับรถก็ดูเหมือนจะไม่รับรู้อะไรเลย ยิ่งทำให้สถานการณ์ในรถมันประหลาดเข้าไปใหญ่
อืม
ซึ่งความจริงที่ถูกซ่อนไว้นั้น น่ากลัวกว่าที่วารีเห็นไปคนละเรื่องเลยครับ หลังจากที่พวกเธอขับต่อไปด้วยความกลัว ในที่สุดก็มองเห็นแสงไฟลิบๆ และมีพระรูปหนึ่งยืนกวักมือเรียกให้เข้าไปในวัด
เหมือนเป็นการหนีตายจากแดนสนธยาเข้ามาสู่พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวเพื่อให้ได้พักหายใจกันบ้าง
ใช่ครับ พอเข้าไปได้แล้วนั่นแหละ ความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยออกมา พอได้สติเพื่อนที่นั่งเบาะหลังก็เล่าให้พระฟังทั้งน้ำตาว่า สาเหตุที่พวกเธอกรีดร้อง
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะตอนที่หันไปมองข้างหลังรถ เห็นเด็กสองคนเลือดเต็มหน้าเกาะหลังรถอยู่
โห คนละเรื่องกับที่วารีเห็นเลย แสดงว่าสิ่งที่พวกเขาเจอมันซ้อนกันอยู่หลายมิติมาก ไม่ได้มีแค่วิญญาณผู้หญิง แต่ยังมีวิญญาณเด็กด้วย
คือมันน่ากลัวตรงที่ว่า แต่ละคนในรถคันเดียวกัน กลับเจอประสบการณ์คนละรูปแบบกันไปเลย แต่สำหรับผมแล้วนะ ส่วนที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่ผีเด็กหรือผู้หญิงชุดดำนะครับ
อ้าวเหรอคะ
แต่เป็นคำสารภาพของเพื่อนที่เป็นคนขับ เธอบอกว่าไม่รู้สึกตัวตั้งแต่เจอลุงคนนั้นแล้ว ขับมาได้ยังไงก็ไม่รู้
โอ้โห นี่เป็นจุดที่บีบหัวใจมาก
นี่อาจจะเป็นส่วนที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องสำหรับผมเลยนะ มันหมายความว่าตลอดการเดินทางที่ผ่านมา คนที่พวกเธอคิดว่าควบคุมรถและชีวิตของทุกคนอยู่ กลับไม่ได้สติเลยด้วยซ้ำ มันคือการสูญเสียการควบคุมโดยสมบูรณ์
Loss of agency
ใช่ครับ แล้วใครล่ะที่ขับรถพาพวกเธอมาตลอดทาง
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากค่ะ มันไม่ใช่แค่ความกลัวผีอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นความกลัวทางจิตวิทยาขั้นพื้นฐานของมนุษย์ คือการที่เราควบคุมชะตากรรมของตัวเองไม่ได้เลย พวกเขาตกอยู่ใต้อิทธิพลของสิ่งลี้ลับมาตลอดทางโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
หลังจากนั้นพระรูปนั้นก็อธิบายทุกอย่างครับ ท่านบอกว่าเส้นทางที่พวกเธอหลงเข้าไปเนี่ย ชาวบ้านแถบนี้เรียกว่าทางผีผ่าน
อืม
เป็นที่ที่วิญญาณร้ายอยู่เยอะมาก ใครหลงเข้าไปไม่เคยมีใครรอดออกมาได้สักราย ที่พวกเธอรอดมาได้ก็เพราะมีของดีในรถ
ตรงนี้เราจะเห็นโครงสร้างของเรื่องเล่าที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือการมีตัวละครที่เป็นผู้ให้คำอธิบายหรือ the explicator ในที่นี้ก็คือพระ ซึ่งทำหน้าที่คลี่คลายปริศนาที่ตัวละครได้เจอมา
ปฏิบัติเลยไหมครับ ที่พอเจอเรื่องร้ายๆมา ก็ต้องมีคนมาเฉลยปมตอนท้าย
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่มันมีเหตุผลทางจิตวิทยาอยู่ การมีผู้รู้มาอธิบายทำให้ความโกลาหลที่เกิดขึ้น มันถูกจัดระเบียบในใจของผู้ฟัง แต่ในขณะเดียวกันคำว่าทางผีผ่านหรือของดีในรถเนี่ย ก็เป็นองค์ประกอบที่สะท้อนความเชื่อและวัฒนธรรมแบบไทยๆได้อย่างชัดเจนมากเลยค่ะ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ยังมีหมัดฮุกสุดท้ายรออยู่
หลังจากที่พวกเธอตัดสินใจนอนรอในรถจนเช้า พอสว่างแล้วก็ตั้งใจจะไปกราบลาพระรูปที่ช่วยชีวิตพวกเธอไว้เมื่อคืนนี้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า เมื่อไปตามหา ถามพระรูปอื่น ถามเด็กวัด ทุกคนในวัดต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ
ว่ายังไงคะ
ว่าไม่มีพระที่ลักษณะแบบนั้นอยู่ในวัดแห่งนี้เลยแม้แต่รูปเดียว
นี่แหละค่ะ คือจุดหักมุมที่ยกระดับเรื่องราวทั้งหมดขึ้นไปอีกมิติหนึ่งเลย จากเรื่องเล่าผีธรรมดา กลายเป็นเรื่องลี้ลับที่ซับซ้อน และทิ้งร่องรอยไว้ในใจเรานานกว่าเดิม เพราะมันทำให้ทางรอดที่ดูเหมือนจะเป็นคำตอบสุดท้าย
กลายเป็นส่วนหนึ่งของความลี้ลับไปด้วย
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าผู้ที่ช่วยพวกเธอไว้ ก็อาจจะไม่ใช่คนเหมือนกัน
ทางรอดเดียวของพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องลี้ลับไปด้วยซะอย่างนั้น
ถูกต้องค่ะ มันตั้งคำถามปลายเปิดทิ้งไว้ให้เราคิดต่อว่า แล้วพระรูปนั้นเป็นใคร เป็นวิญญาณที่ดี หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองสถานที่นั้น การที่ไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนแบบนี้ มันทำให้เรื่องราวฝังอยู่ในใจของผู้ฟังได้นานกว่าการจบแบบคลี่คลายทุกอย่าง
ถ้าให้สรุปการเดินทางที่น่าสะพรึงกลัวนี่อีกครั้งนะครับ มันเริ่มจากคำเตือนที่ขัดแย้งจากชายชราปริศนานำไปสู่การตัดสินใจเลี้ยวผิดที่พาพวกเขาเข้าสู่ทางผีผ่าน
อืม
ที่นั่นพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณหลายรูปแบบ ทั้งผู้หญิงชุดดำ ทั้งเด็กเปื้อนเลือดที่เกาะท้ายรถ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตอนที่คนขับไม่มีสติเลย ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือจากพระปริศนาที่ไม่มีตัวตนในตอนเช้า เป็นเรื่องเล่าที่ใช้ความกลัวทางจิตวิทยาได้น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันมีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ที่อยากจะชวนคุยทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดูนะคะ
ประเด็นอะไรครับ
ในเรื่องพระท่านบอกว่า ที่พวกเขารอดมาได้ก็เพราะมีของดีอยู่ในรถ
ครับ
แต่เรื่องก็ไม่ได้เฉลยเลยว่าของดีที่ว่านั้นคืออะไร คุณคิดว่ามันคืออะไรคะ
พอคุณถามแบบนี้อย่างแรกที่นึกถึงเลยก็คือพระเครื่อง หรือไม่ก็ยันอะไรสักอย่างที่อาจจะอยู่ในรถ หรือใครสักคนพกติดตัวมา
ซึ่งนั่นคือความฉลาดของการเล่าเรื่องค่ะ การที่ไม่ระบุมันเปิดพื้นที่ให้เราตีความได้กว้างมาก แน่นอนว่าเราอาจจะคิดถึงวัตถุมงคลตามที่คุณว่า
ครับ
แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ ของดีที่ว่านั้นจำเป็นต้องเป็นวัตถุเสมอไปหรือไม่คะ
หมายความว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ของขลังอย่างนั้นเหรอครับ
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าของดีในที่นี้คือสิ่งที่มองไม่เห็น
อย่างเช่นอะไรครับ
เช่น อาจจะเป็นสติของวารี ที่แม้จะกลัวมากตอนเห็นผู้หญิงชุดดำก็เลือกที่จะเงียบไว้เพื่อไม่ให้สถานการณ์ในรถเลวร้ายลงไปกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นมิตรภาพของเพื่อนที่กอดกันแน่นอยู่เบาะหลัง ไม่ทิ้งกันในยามคับขัน
อ๋อ เป็นการตีความที่น่าสนใจมากเลยครับ
หรือบางทีมันอาจจะเป็นแค่โชคที่ทำให้พวกเขาผ่านพ้นสถานการณ์นั้นมาได้อย่างหวุดหวิด การที่เรื่องไม่เฉลยคำตอบสุดท้ายนี้ทำให้ทางผีผ่าน ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าผีที่น่ากลัว แต่ยังเป็นพื้นที่ให้เราได้ขบคิดถึงความหมายของศรัทธา โชคชะตา และพลังที่มองไม่เห็นในชีวิตของเราได้อีกด้วยค่ะ